ต่อไป น้อยเขาใช้คำว่าให้แบ่งปันโรมบทที่สิบสอง นะเขียนแบบนี้เท่ากับทั้งบท
<laughs> ไม่ใช่ค่ะแค่หัวข้อมันตรงกัน
อ่าอ่าโอเคนะหัวข้อมันตรงกัน
อ่าแล้วก็ แล้วข้อถัดไปก็คล้ายๆกัน
เอาละ ทีนี้ก็ ดูนะ เอ่อก่อนจะอ่านเนี่ยให้คั่นไว้ก่อนโรมบทที่สิบสอง แล้วก็คั่น เอ่อเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบเจ็ด และมีเอเฟซัสบทที่ห้า
ต่อกันนี่แหละ
อ่านะ
จะเป็นความหมาย
เอาละดี
ความหมายนะคะคืออยากอยากได้ความหมาย
อ่าดีดี คือ น้อยกำลังพูดถึงหัวข้อไม่ใช่ข้อ นะหัวข้อหรือหัวบริบท เปิดเจอยังโรมบทที่สิบสอง
หัวบริบท โรมบทที่สิบสอง
อ่าโอเคนะโรมบทที่สิบสอง ใครอยากจะเห็นง่ายๆชัดเจนเขียนกระดาษใบหนึ่งเขียนเลยว่าโรมบทที่สิบสองหัวข้อนะ ชีวิตใหม่ในพระคริสต์อ่าน
โรมบทที่สิบสอง ชีวิตใหม่ในพระคริสต์
อ่าแล้วก็เปิด
เอเฟซัส
เอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบเจ็ด ดูหัวข้อ
ชี ชีวิตใหม่ในพระคริสต์
เหมือนกันใช่ไหมอ่าชีวิตใหม่ในพระคริสต์
อืม
แล้วก็อ่านเอเฟซัสบทที่ห้า
ดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่าง
อ่าเขียนดำเนินชีวิตแบบลูกของความสว่าง นะ น้อยเขาเขียนมามีแค่เนี้ย นะแต่จริงๆแล้วเนี่ย นะมีมากกว่านี้อีก ในหัวข้อพระคัมภีร์อ่ะ และความหมายคำว่าหัวข้อเนี่ยแต่ความหมายมันคล้ายกัน น้อยก็ถึงไลน์เข้ามานะ ไลน์เข้ามาอยากให้อยากถามเรา ว่าช่วยอธิบายหน่อยหัวข้อแต่ละหัวข้อความหมายมันเป็นยังไง นะอ่าลองเปิดอีกหัวข้อดูสิลองดูโคโลสี นะบทที่สามข้อห้า
ชีวิตเก่าและชีวิตใหม่
เห็นไหมอันนี้มันได้ได้มาเปรียบเทียบว่าเมื่อกี้เรามาทั้งหมดสามบริสองสามบริบทนั้นทั้งโรมบทที่สิบสองทั้งเอเฟซัสบทที่สี่บทที่ห้าได้พูดถึงชีวิตใหม่และดำเนินชีวิตใหม่ นะ แล้วพอโคโลสีใช้คำว่าชีวิตเก่าและชีวิตใหม่ มาเปรียบเทียบให้ดูว่าของของเก่าและของใหม่คืออะไรโอเคนะไม่ใช่มีแค่นี้นะ ยังมีในบทอื่นอีก เอาละพอถึงตรงนี้แล้วพี่จะอธิบายให้ฟังว่านี่คือเป็นการพัฒนาการของการอ่านพระคัมภีร์
อืม อันบทท็อปข้อเลยอ่ะ
นะ เป็นการพัฒนาการของการเริ่มอ่านพระคัมภีร์และพัฒนาการไปอีกระดับหนึ่ง จากสามารถประติดประต่อพระคัมภีร์ในข้อนั้นข้อนี้โยงเป็นเรื่องเดียวกันได้แล้วตอนนี้น้อยเข้าไปขั้นแล้วเขาเริ่มอ่านแล้วเขารู้สึกว่าเอ๊ะ พระคัมภีร์ที่เขียนอยู่ใน โรมมันความหมายเดียวกันนี่กับที่เขียนอยู่ในเอเฟซัสบทที่สี่
อืม
แล้วมันความหมายเดียวกันนี่กับเอเฟซัสบทที่ห้า
เริ่มจะจับ
เห็นไหมนี่เขาเริ่มไปอีกขั้นหนึ่งแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเขาอ่านอีกดีๆเข้าใจว่าในเทสโลนิกาก็มีเราเปิดเทสโลนิกาก็ได้อ่ะ อ่านหัวข้อบทที่สี่
ชีวิตที่พอพระทัยพระเจ้า
เห็นไหมชีวิตที่พอพระทัยพระเจ้า ถ้าเราเอาหัวข้อเฉพาะหัวข้อเนี่ยที่ยกมาทั้งหมดเนี่ยก็แบ่งปันได้ละ นะหรือเทศนาได้ละ นะ นะกับการคือการดำเนินชีวิตใหม่ นะ ทั้งในเอเฟซัส ทั้งในโรมบทที่สิบสอง แล้วก็ไปต่อด้วยว่าดำเนินชีวิตใหม่ให้เปรียบเทียบกับชีวิตเก่าในโคโลสีว่าอย่าดำเนินชีวิตแบบเก่า ให้ดำเนินชีวิตแบบใหม่เห็นไหม แล้วก็มาต่อด้วยเทสโลนิกาบทที่ห้าบอกอย่างนี้แหละ ชีวิตที่พอพระทัยพระเจ้า ใช่ไหม
เป็นชีวิตใหม่
และชีวิตที่พอพระทัยพระเจ้านี่ก็ความหมายเดียวกันแต่ใช้อีกภาษาหนึ่งเป็นสำนวนหนึ่งก็คือดำเนินชีวิตใหม่นั่นเอง หรือชีวิตเอ่อ อะไรอะ ตามตามโรมบทที่สิบสอง นั่นเอง โอเคนะเข้าใจนะแค่นี้เราก็สามารถเอาเฉพาะหัวข้อแล้วก็แบ่งปันได้ละ และประโยชน์ที่ได้มามากกว่านี้คืออะไรรู้ไหม ต่อไปคุณจะเข้าใจว่าพระคัมภีร์เนี่ยนะเม็ดเออไม่ว่าจะเอเฟซัสกาลาเทียนะเออฟิลิปปีโคโลสีหรืออะไรทั้งหมดจนกระทั่งเปโตรจนกระทั่งพระจดหมายฉบับอ่านดีๆทุกฉบับแปลเหมือนกันหมดเลย แปลเหมือนกันหมด
หนูจะอ่านดีๆ
อืมอาเมน
นะเพียงแต่ว่าจดหมายฉบับไหนเน้นเรื่องอะไรเน้นหนักเรื่องอะไร
หนูจะรออ่านดีๆ
นะกาลาเทียเน้นหนักเรื่องธรรมบัญญัติเก่ายกเลิกแล้ว
อืม
ให้ใช้ชีวิตอย่างเสรีภาพ
ตอนนี้มันยังคุมไม่ได้น้อง
เห็นไหม เอ่อเอ่อโรมว่าอะไรเอเฟซัสว่าอะไรว่าอะไรคุณแปลดีๆมันแปลเหมือนกันหมดเลย นี่ถึงเรียกว่าความมหัศจรรย์ของพระคัมภีร์ นะนี่ถึงบอกว่าคนอ่านพระคัมภีร์เท่าไหร่อ่านแล้วก็จำไม่ได้จำไม่ได้เพราะอะไรนะเพราะที่หนึ่งพระเจ้าใช้สำนวนหนึ่งอีกที่พระเจ้าใช้สำนวนหนึ่ง
อืมใช่ใช่ตอนนั้น
อ่านแล้วจำได้ตรงนี้เพราะอ่านกาลาเทียจำกาลาเทียไปอ่านฟิลิปปีประจำฟิลิปปีอ่านลืมกาลาเทีย
แต่หนูก็จะหนูก็เข้าใจว่าที่พระองค์บอกว่าสิ่งที่พระองค์ปิดบังไว้ถ้าเราไม่เปิดเผยจะไม่รู้
โอเคไหม นะ เอาละทีนี้ไหนๆยกอันนี้มาแล้วเนี่ยพี่ก็จะถือโอกาสอธิบายแล้วฟัง เคยอธิบายแล้วในโรมบทที่สิบสองทั้งฉบับ แต่วันนี้จะอธิบายอีกครั้งหนึ่ง แต่ออกในอีกแนวหนึ่งให้เราเข้าใจในความหมายที่ง่ายขึ้นและลึกขึ้นลึกกว่าเก่า อดีตพี่แบ่งปันโรมบทที่สิบสองเนี่ยพี่เน้นหนักไปทางเรื่องคำว่านมัสการ ใช่ไหม จำได้ไหม นะพี่เน้นหนักไปทางเรื่องนมัสการ พี่กำลังเน้นว่านมัสการพระเจ้านั้นเนี่ยนะแม้ในโรมบทที่สองกำลังสื่อสารกับเราว่าไม่ใช่นมัสการการอย่างที่เราเข้าใจ แต่พระเจ้าไม่ต้องการและพระเจ้าไม่ต้องการพระเจ้าในความหมายพระเจ้านั้นหมายถึงว่าการนมัสการพระเจ้านั้นคือการนมัสการด้วยวิญญาณจิตของท่าน โอเคนะเอานะทีนี้พี่จะอ่านให้ฟังพี่จะพูดแบบ แบบไปแบบรวบรัดนะ ให้คุณเข้าใจในความหมายในโรมบทที่สิบสองในอีกมุมหนึ่งซึ่งว่าที่พระเจ้าเจตนาจะสื่อสารกับเรานะ ไม่ใช่ในมุมที่พี่เคยแบ่งปัน พี่เคยแบ่งปันพี่เน้นไปเรื่องเดียวคือเรื่องนมัสการ ว่านมัสการนั้นไม่ใช่การถวายของบูชาไม่ใช่การร้องเพลงแต่เป็นการเกิดผลพระวิญญาณคือตามข้อสอง คือ ให้การเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่และอุปนิสัยใหม่ของท่าน จึงจะเปลี่ยนใหม่เห็นไหมคืออย่ากระทำตามอย่างคนยุคนี้ โอเคไหม นะและการอย่ากระทำตามอย่างคนยุคนี้ก็คืออยู่ในไอ้นี่ไงที่เมื่อกี้ให้เปิดโคโลสีชีวิตเก่าชีวิตใหม่ นะอย่ากลับไปแบบคนยุคนี้อีกเพราะถ้ากลับไปอีกก็เหมือนว่าเรากำลังดำเนินชีวิตเก่า โอเคนะเอาละทีนี้ฟังนะพี่จะอ่านแค่นี้พอ ในโรมบทที่สิบสอง พี่น้องทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต อันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่าน ในที่นี้ได้พูดถึง เครื่องบูชาเครื่องถวาย ฟังนะ ถ้าพูดไปแล้วก็หมายถึงว่าเครื่องบูชาและเครื่องถวายนี่แหละเป็นพิธีกรรม โอเคนะ แม้กระทั่งการนมัสการก็เป็นพิธีกรรม นะสรุปให้ลึกลงมาอีกความหมายหนึ่งคือพระคัมภีร์ไม่ได้เขียนตรงๆแต่เราต้องเข้าใจว่าต่อไปถ้ามันนมัสการพระเจ้าเนี่ยนะ นะอย่านมัสการตามศาสนา
จิตวิญญาณความ
ใช่ไหมใช่ไหมเพราะไอ้พวกนี้เป็นเรื่องศาสนา นะเป็นเรื่องของศาสนา เห็นไหมโอเคนะแต่ต้องเป็นการนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงหมายถึงว่าต้องเกิดผลพระวิญญาณนั่นเอง เห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่ากระมาดูข้อสอง เพราะฉะนั้นอย่ากระทำอย่าประพฤติตามอย่างคนยุคนี้ นะ อย่าประพฤติตามอย่างคนยุคนี้ คนยุคนี้หมายถึงว่าอย่าประพฤติพูดไปแล้วอย่าประพฤติตามศาสนาทั่วทั่วไป ที่เห็นเห็นกันอยู่ โอเคไหม นะ พอบอกแล้วเมื่อเช้าไงศาสนาไม่ได้นำให้คนเป็นไปไปสู่ความสมบูรณ์ได้โอเคนะแต่อันนี้ต่างหากอะคือการที่เราเป็นคนใหม่อุปนิสัยจิตใจเราเปลี่ยนใหม่เนี่ยเปลี่ยนไปเหมือนพระเยซูคริสต์นี่แหละคือแก่นศาสนา สรุปแล้วความหมายเอ่อ อีกความหมายหนึ่งของโรมบทสองถ้าอธิบายง่ายๆก็คือว่า อย่าทำศาสนาแต่เปลือก แต่แก่นศาสนาสำคัญและแก่นศาสนาคือการดำเนินชีวิตมีจิตใจใหม่ก็มาตรงกับหัวข้อที่น้อยยกมาถามพี่ไงชีวิตใหม่ในพระคริสต์ นะแล้วจึงอธิบายขยายความว่าไอ้ชีวิตใหม่ในพระคริสต์ก็อยู่ในข้อเก้า ดูสิอ่านหัวข้อสิ
คำเตือนในการดำเนินชีวิตคริสเตียน
ใช่ไหม การดำเนินชีวิตคริสเตียน โอเคนะก็คือชีวิตใหม่ในพระคริสต์ นะก็ดำเนินชีวิตในคริสเตียนแล้วเราก็ไปอ่านเลยอ่านเลยว่าว่าอะไรว่าอะไรว่าอะไรแต่หัวใจสำคัญก็คือที่เมื่อเช้าอ้อมเลยอ่านในในในเปโตรใช่ไหมอย่าตอบแทนการร้ายด้วยการร้าย อ่ะให้อ้อมอ่านสิ เอาเนื้อความอ่านแล้วพี่ไปอธิบายนะให้รู้ว่าในชีวิตใหม่ในพระคริสต์เนี่ยคือจากการเปลี่ยนแปลงนิสัยใหม่เป็นคนใหม่แล้วเนี่ยนะให้เป็นธรรมชาติไม่ใช่โดยการ บังคับตนแต่เป็นไปธรรมชาติเลยลองอ่านข้อเก้าสิไล่ไปจนกระทั่งจบเลย มาจะรู้ว่าความหมายที่ชีวิตใหม่เนี่ยคืออะไร นะหรือชีวิตใหม่ก็คือชีวิตคริสเตียน เพราะก่อนนั้นไม่ได้เป็นคริสเตียนเดี๋ยวนี้เป็นคริสเตียนก็คือชีวิตใหม่
อืมเปโตรบทที่สามข้อเก้า
ไม่ใช่
โล
โรมไงบทที่เก้าเอ้ยบทที่บทที่สิบสองข้อเก้า
คำเตือนในการดำเนินชีวิตคริสเตียน
หยุดเห็นไหมคำเตือนในการดำเนินชีวิตคริสเตียนก็คือหัวข้อบทที่สิบสองนั่นเองคือชีวิตใหม่ในพระคริสต์ เข้าใจยัง โอเคนะ ก็คือคำเดียวกันในเอเฟซัส นะบทที่เอ่อสี่ข้อสิบเจ็ดบทที่ห้า แล้วก็ในโคโลสีแล้วก็ ที่พี่ยกมาว่ายังในเทสโลนิกาด้วยโอเคนะ เอาละหรือว่าเราจะไปอ่านเองก็ได้นะอ้าวลองเปิด เปิดไปที่น้อยลายให้มาเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบเจ็ดจะเห็นความหมายเดียวกันหมด เอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบเจ็ด เห็นไหมนี่ก็ชีวิตใหม่ในพระคริสต์ เห็นไหม นะ
ชีวิตใหม่ในพระคริสต์
นะ อ่านไปเรื่อยเลย เพราะฉะนั้นเราเอาหัวข้อตรงเนี้ย ในโรมบทที่สิบสองที่พี่บอกว่าไอ้ตรง ข้อข้อแปดข้อเก้าอ่ะนะอ่านให้จบแล้วก็มาอ่านเอ่อเอเฟซัสบทที่สี่ นะ ที่เป็นหัวข้อ ว่าด้วยชีวิตในในพระคริสต์อ่ะเป็นยังไงมาอ่านให้หมดแล้วก็มาอ่านเอเฟซัสบทที่ห้าเห็นไหม แล้วก็อ่านโคโลสี ที่พี่บอกบทที่สามข้ออะไรนั่นน่ะ นะและเทสโลนิกาชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าเราก็จะรู้เลยว่าเราเป็นคริสเตียนเนี่ยนะเห็นไหมชีวิตต้องเป็นแบบนั้น แต่เป็นแบบนั้นเนี่ยนะถ้าเราไม่เข้าใจพระคัมภีร์นะเราก็จะเป็นคนที่พยายามทำ และพอคนอื่นไม่ได้ทำจากนั้นเราก็จะจะไปตำหนิเขาว่าเขาเป็นคริสเตียนที่ใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเราเข้าใจมาจากตัวแม่เลยในในโรมบทที่สิบสองเราก็จะเข้าใจเขาว่าทุกคนกำลังค่อยๆเติบโตกำลังถูกเปลี่ยนใหม่ค่อยๆจิตใจค่อยๆเปลี่ยนใหม่ค่อยๆเปลี่ยนใหม่ค่อยๆเปลี่ยนนี่จึงเป็นเหตุที่ทำให้เราอภัยคนอื่นได้ง่ายขึ้น โอเคนะแล้วก็ไป เอ่อตัดสินเขาอะไรเขาเนี่ยนะจะหายไปจากชีวิตเรามากขึ้นโดยธรรมชาติเลยโดยไม่ใช่การพยายาม โอเคนะ พอเข้าใจแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ตอบคำถามที่น้อยให้มาถามมาในโรมบทที่สิบสองนะ โอเคนะเอาละ